อัปเดตล่าสุด สิบหก กันยายน ไปจนถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายน ปริมาณฝนจะตกหนักบริเวณร่องมรสุมที่พาดผ่าน จับตาพายุลูกแรกที่ก่อตัวและเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ในวันที่ สิบเก้า กันยายน โดยจะมีพายุลูกใหม่ก่อตัวอีกในมหาสมุทรแปซิฟิกฝั่งตะวันตก เมื่อเจอกับมวลอากาศเย็น พายุจะเคลื่อนเข้าสู่บริเวณประเทศไทย พุ่งเป้าเข้าภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือสองลูกติด ติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊ง แจ้งเตือน เลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาด คลิปดีๆ จากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศ กราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิป วันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้าง แลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้บริเวณประเทศไทยยังมีฝนตกจากร่องมรสุมที่พาดผ่าน บริเวณใกล้กับแนวร่องมรสุมจะมีฝนตก สอง เวลา ช่วงดึกจนถึงช่วงเช้า ช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำ สองเวลานี้จะทำให้เกิดฝนตกพี่น้องพ่อค้าแม่ขาย ออกขายของตลาดนัดเตรียมร่มไปด้วยค่ะ ฝนมักจะตกในช่วงเย็นจนถึงค่ำ ส่วนช่วงดึกจนถึงช่วงเช้า จะตกใกล้กับแนวชายฝั่งโดยเฉพาะภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคใต้ตอนบน ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ช่วงบ่ายจนถึงค่ำจะมีฝนตกหนักจากร่องมรสุม บริเวณประเทศไทย ฝนจะตกชุกมากยิ่งขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด กันยายนเป็นต้นไป เนื่องจากร่องมรสุมจะมีกำลังแรงขึ้น โดยร่องมรสุมจะพาดผ่านระหว่างหย่อมความกดอากาศต่ำสองฝั่งคือในอ่าวเบงกอลและบริเวณทะเลจีนใต้ ในวันที่ สิบเจ็ด ร่องมรสุมพาดผ่านเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำในทะเลจีนใต้ และจับตาประมาณวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน พายุลูกใหม่ที่มีการก่อตัวบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกฝั่งตะวันตก ใกล้กับประเทศฟิลิปปินส์ จะเคลื่อนตัวเข้าสู่ทะเลจีนใต้ตอนบนและเคลื่อนผ่านบริเวณอ่าวตังเกียเข้าสู่ประเทศเวียดนาม ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หากพายุเคลื่อนผ่าน จะทำให้เกิดฝนตกหนักตกแช่ ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากอีกครั้ง แนวโน้มเส้นทางของพายุลูกแรก อาจมีกำลังอ่อน มีพายุลูกใหม่ ถัดจากลูกแรก เข้าสู่บริเวณทะเลจีนใต้เส้นทางเดิม เนื่องจากตอนบนของประเทศจีนมีมวลอากาศเย็นเริ่มแผ่ลงมาปกคลุม พายุจะเคลื่อนตัวต่ำลง หากพายุเคลื่อนต่ำ จะเข้าสู่ประเทศไทยส่งผลกระทบให้มีฝนตกหนักต่อเนื่อง ตั้งแต่ประมาณวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ไปจนถึงประมาณวันที่ สามสิบ กันยายน เตรียมรับมือกันด้วยค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปในแต่ละภาคและปริมาณฝนมีดังต่อไปนี้ค่ะ บริเวณภาคเหนือมีโอกาสเกิดฝนได้ร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากจะตกในจังหวัดแม่ฮ่องสอน ลำพูน ลำปาง ตาก สุโขทัย พิษณุโลก และกำแพงเพชร อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ทิศทางของลมแปรปรวนพัดด้วยความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากจะตกในจังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทิศทางของลมตะวันออกเฉียงใต้นำพาความชื้นจากมหาสมุทรแปซิฟิกเข้าสู่ทะเลจีนใต้และปกคลุมที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือด่านแรกจึงมีฝนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างซึ่งมีหย่อมความกดอากาศต่ำในทะเลจีนใต้ด้วยส่วนภาคกลางในวันนี้มีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งได้แก่นครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีและราชบุรีอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสสูงสุดอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสทิศทางของลมแปรปรวนพัดด้วยความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งได้แก่นครนายก สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ทิศทางของลมแปรปรวนพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งได้แก่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสและสูงสุดประมาณ สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ หนึ่ง เมตรบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งในจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตและกระบี่ซึ่งอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมามีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรตั้งแต่กระบี่ลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ หนึ่ง เมตรบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเกิดฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสและสูงสุดประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสทิศทางของลมแปรปรวนมีทั้งลมตะวันตกเฉียงใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดสอบพัดด้วยความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กันยายนเป็นต้นไปปริมาณฝนจะเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่ตั้งแต่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันส่วนภาคเหนือและภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนั้นมีฝนตลอดช่วงประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่เหตุที่ภาคเหนือมีฝนน้อยเนื่องจากมวลอากาศเย็นเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมอากาศจะจมตัวเป็นอากาศแห้งอากาศหนักฝนจึงน้อยลงความชื้นน้อยค่ะส่วนอ่าวไทยลมฝ่ายตะวันออกยังพัดกำลังค่อนข้างอ่อนส่วนใหญ่อาศัยมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นำพาความชื้นมาปกคลุมภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยระยะนี้จึงมีฝนน้อยลงภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยช่วงประมาณเดือนตุลาคมเป็นต้นไปมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจะพัดปกคลุมบริเวณภาคใต้เนื่องจากมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมและปกคลุมมาจนถึงทะเลจีนใต้ทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยในช่วงเดือนตุลาคมค่ะ ภาพถ่ายดาวเทียมในช่วงศูนย์นาฬิกาจนถึงช่วงเช้าบริเวณที่มีฝนตกหนักพื้นที่สีแดงในจังหวัดแพร่คืออำเภอลองอำเภอเด่นชัยอำเภอวังชิ้นมีเพียงบางพื้นที่ส่วนบริเวณจังหวัดลำพูนคืออำเภอลี้จังหวัดตากอำเภอสามเงาอำเภอบ้านตากจังหวัดสุโขทัยอำเภอศรีสัชนาลัยทุ่งเสลี่ยมสวรรคโลกศรีสำโรงอำเภอเมืองสุโขทัยบ้านด่านลันหอยทุ่งเสลี่ยมจังหวัดอุตรดิตถ์อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ลับแล จังหวัดพิษณุโลกชาติตระการนครไทยเนินมะปรางจังหวัดเพชรบูรณ์ลมเก่าลมสักเขาค้อหนองไผ่บึงสามพันวิเชียรบุรีศรีเทพภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างวันนี้มีฝนเกิดขึ้นช่วงศูนย์นาฬิกาจนถึงช่วงเช้าอำนาจเจริญได้แก่อำเภอพนาจังหวัดอุบลราชธานีเริ่มตั้งแต่ม่วงสามสิบพิบูลมังสาหารศรีเมืองใหม่อำเภอเมืองสำโรงเดชอุดมน้ำยืนน้ำขุ่นนาจรวยบุญทริกสิรินธรจังหวัดศรีสะเกษกันทรลมพายุไพรบึงเบญจรักษ์กันทรลักษ์ภูสิงห์ขุนหารปรางกู่ห้วยทับทันบึงบูรศิลาลาดยางชุมน้อยสุรินทร์สนมศรีขอรภูมิอำเภอเมืองสังขะภูสิงห์พนมดงรักกาบเชิงปราศาสตร์สุรินทร์สตึกอำเภอเมืองสุรินทร์บุรีรัมย์คูเมืองอำเภอเมืองบุรีรัมย์กระสังพระพลาชัยนางรองบ้านกรวดละหารทรายประคำชัยภูมิมีกลุ่มฝนปกคลุมที่อำเภอบำเหน็จนรงค์ เทพสถิตทรัพย์ใหญ่มีฝนเล็กน้อยค่ะจังหวัดนครราชสีมาฝั่งตะวันออกมีฝนเล็กน้อยที่อำเภอห้วยแถลงชุมพวงลำทะเมนชัยจนถึงอำเภอจักราชหนองบุญมากเสริงสางภาคกลางมีฝนตกหนักในจังหวัดนครสวรรค์ได้แก่อำเภอไผ่สาลีตากฟ้าตาคลีจังหวัดลพบุรีมีฝนที่ลำสนธิชัยบาดาลท่าหลวงสะโบดโคกเจริญหนองม่วง ชัยนาทมีฝนที่หันคาเนินขาม อุทัยธานีมีฝนที่อำเภอบ้านไร่ จังหวัดสุพรรณบุรีมีฝนที่ศรีประจันด่านช้างหนองหญ้าไซอู่ทอง จังหวัดกาญจนบุรีมีฝนที่ทองผาภูมิ ห้วยกระเจา ไซโยก ศรีสวัสดิ์ หนองปลือ เลาขวัญ พนมทวน ส่วนที่อำเภอเมืองกาญจนบุรีมีฝนเล็กน้อย จังหวัดราชบุรีมีฝนที่อำเภอเมืองราชบุรี ดำเนินสะดวก บางแพ โพธาราม ปากท่อ ภาคตะวันออก บริเวณที่มีฝนได้เล็กน้อยได้แก่อำเภอเมืองตราด แหลมงอบ คลองใหญ่ บ่อไร่ เขาสมิง เกาะช้าง ภาคใต้ มีฝนเล็กน้อยในช่วงศูนย์นาฬิกาจนถึงช่วงเช้าได้แก่เขาย้อย บ้านแหลม อำเภอเมือง บ้านลาด ส่วนตอนล่างมีเพียงเมฆครึ้มค่ะ เนื่องจากในวันนี้ภาคใต้ตอนล่างจะมีมวลอากาศเย็นจากขั้วโลกใต้แผ่ขึ้นมาปกคลุมไอโซบาร์ที่ หนึ่งพันสิบสอง ส่วนภาคเหนือช่วงเช้ามีมวลอากาศเย็นไอโซบาร์ที่ หนึ่งพันสิบสอง พาดผ่านลงมาปกคลุมบริเวณภาคเหนือตอนบน อัปเดตฝนสะสมในช่วง ห้านาฬิกามวลอากาศเย็นไอโซบาร์ที่ หนึ่งพันสิบสอง พาดผ่านลงมาจนถึงจังหวัดเชียงใหม่ มีฝนฟ้าคะนองฝนตกฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นบางแห่ง ในช่วงเช้าประมาณ ห้านาฬิกา อำเภอแม่สาย อำเภอแม่จัน เชียงแสน เวียงเชียงรุ้ง อำเภอเมืองเชียงราย แม่ลาว พญาเม็งราย อำเภอเทิง อำเภอป่าแดด อำเภอพาน อำเภอแม่สวย จังหวัดพะเยา อำเภอแม่ใจ อำเภอจุน อำเภอเมืองพะเยา อำเภอดอกคำใต้ อำเภอเชียงคำ มีฝนได้เล็กน้อย มีฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นด้วย เนื่องจากมีมวลอากาศเย็นพัดมาปะทะกับความร้อนชื้นค่ะ จังหวัดแพร่มีฝนเกิดขึ้นที่อำเภอเมืองแพร่เด่นชัย ช่วงประมาณ ห้านาฬิกา อุตรดิตถ์ท่าปลาน้ำปาดฟากท่า อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ ลับแล อำเภอทองแสนขัน จังหวัดพิษณุโลก อำเภอชาติตระการวัดโบสถ์นครไทย อำเภอวังทอง เนินมะปราง มีฝนฟ้าคะนองฟ้าร้องฟ้าผ่าประกอบด้วยค่ะ จังหวัดพิจิตรมีฝนเล็กน้อยที่สากเหล็ก อำเภอเมือง อำเภอวังทรายพูน ตาพานหิน เพชรบูรณ์ช่วง ห้านาฬิกามีฝนที่ลมเก่าลมสัก อำเภอหนองไผ่ บึงสามพัน วิเชียรบุรี ช่วงเช้าบริเวณภาคเหนือมีโอกาสเกิดฝนได้และมีฝนฟ้าคะนองเพราะมีมวลอากาศเย็นพัดมาปะทะกับความร้อนชื้นค่ะ ฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในช่วงเย็นจนถึงค่ำอีกครั้ง ที่อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ อำเภอแม่เสรียง อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน อำเภอขุนยวม อำเภอแม่สอดพบพระ จังหวัดตาก พิษณุโลก อำเภอนครไทย ชาติตระการ ช่วงประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา ส่วนจังหวัดพิจิตร มีเมฆครึ้มค่ะ อาจมีฝนโปรยที่ตะพานหินบางมูลนากโพทะเลบึงนาราง ฝนจะไม่หนักมาก ในวันนี้ช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำสำหรับภาคเหนือค่ะ ส่วนในช่วงประมาณ สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปบริเวณจังหวัดเพชรบูรณ์ จะมีฝนที่วิเชียรบุรี ศรีเทพ เป็นฝนตกหนัก หนองไผ่บึงสามพันประมาณ ยี่สิบนาฬิกาจะมีฝนตกหนักในจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ เพชรบูรณ์ตอนล่าง หนองไผ่ บึงสามพัน วิเชียรบุรี ศรีเทพ มีฝนไปจนถึงประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกา หลังจากนั้นฝนจะลดลง ห้านาฬิกาของวันที่ สิบหก กันยายน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจะมีฝนที่อำเภอเมืองเลย เชียงคาน ปากชม นาด้วง เอราวัณ ผาขาว ภูกระดึง จังหวัดอุดรธานี นายูง น้ำโสม บ้านผือ กุดจับ อำเภอเมืองอุดรธานี สร้างคอม อำเภอเพน อำเภอทุ่งฝน พิบูลรักษ์ จังหวัดหนองคายมีฝนเล็กน้อยที่อำเภอสังคม ศรีเชียงใหม่ โพตาก จังหวัดหนองบัวลำพู มีฝนตั้งแต่สุวรรณคูหา นาวังนากลาง อำเภอเมืองหนองบัวลำพู ส่วนตอนล่าง อาจมีฝนน้อย ได้แก่อำเภอศรีบุญเรืองและโนนสัง ฝั่งตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดสกลนครตอนบน จะมีฝนเกิดขึ้นที่บ้านม่วง คำตากล้า อากาศอำนวย วานรนิวาส เจริญศิลป์ เป็นฝนโปรยในช่วงเช้าค่ะ จังหวัดนครพนม นาว่าศรีสงคราม โพนสวรรค์จะมีฝนเล็กน้อยจนถึงบ้านแพงนาทม บึงกาฬ มีฝนเกิดขึ้นที่พรเจริญศรีวิไล เซกา บุ่งคล้า และบึงโขงหลง เป็นฝนบางเบาค่ะ ช่วงเช้าประมาณ ห้านาฬิกาจะมีฝนตอนบนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าสู่ช่วงบ่าย ปริมาณฝนอาจเกิดขึ้นกันเล็กน้อยที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างจากร่องมรสุมที่พาดผ่าน เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาช่วงค่ำคืน จังหวัดชัยภูมิจะมีฝนตั้งแต่เกษตรสมบูรณ์ อำเภอเมืองชัยภูมิ ทรัพย์ใหญ่บำเหน็จนรงค์ จตุรัส เทพสถิต เนินสง่า วันนี้ชัยภูมิตอนล่างจะมีฝนตกหนัก ส่วนนครราชสีมาจะมีฝนตกตอนบนของนครราชสีมา เริ่มตั้งแต่อำเภอบัวลาย บัวใหญ่ แก้งสนามนาง บ้านเหลื่อม อำเภอคง ศรีดา โนนแดง โนนสูง พิมาย อำเภอโนนไทย ด่านขุนทด สีคิ้ว อำเภอเมืองนครราชสีมา โชคชัย ฝนจะตกหนักบางแห่งในวันนี้จนถึงประทาย ส่วนจังหวัดขอนแก่นตอนล่าง อำเภอพล แวงใหญ่ แวงน้อย หนองสองห้อง มีโอกาสเกิดฝนได้ค่ะ เป็นฝนเล็กน้อย ส่วนบุรีรัมย์จะมีฝนเกิดขึ้นที่นาโพบ้านใหม่ชัยพจน์พุทธไทยสงฆ์ แคนดง คูเมือง เป็นฝนบางๆเบาๆในช่วงประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกามหาสารคามจะมีฝนเกิดขึ้นที่พยัคฆภูมิพิสัยยางศรีสุราษฎร์ นาดูน นาเชือก วาปีปทุม และบรบือค่ะ ช่วงดึกๆ ยี่สิบสามนาฬิกาฝนจะตกหนักในจังหวัดชัยภูมิ นครราชสีมาตอนบน ขอนแก่น กาฬสินธุ์ฝั่งตะวันตก ท่าคันโท หนองกรุงศรี ห้วยเม็ก ยางตลาด กำมะลาไสย ฆ้องชัย อำเภอเมือง และจังหวัดร้อยเอ็ดจะมีฝนเกิดขึ้นด้วยที่จังหาร เชียงขวัญ โพชัย ทวัชบุรี ศรีสมเด็จ อำเภอเมือง จตุรพักษ์พิมาน ปทุมรัฐ ส่วนสุรินทร์บุรีรัมย์จะมีฝนตอนบน บุรีรัมย์จะมีฝนเกิดขึ้นตั้งแต่นาโพ บ้านใหม่ชัยพจน์ พุทธไทยสงฆ์ แคนดง สตึก คูเมือง บ้านด่าน และห้วยราช สุรินทร์ตอนบนมีฝนที่ชุมพลบุรี ท่าตูม รัตนบุรี สนมจอมพระ ขวาวสินริน ส่วนฝั่งตะวันออกฝนน้อยค่ะ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี อำนาจเจริญ ยโสธร มีฝนได้เพียงบางเบาในช่วงค่ำคืน ฝนจะตกในช่วงหนึ่งนาฬิกาจนถึงสามนาฬิกาที่สกลนคร นครพนม บึงกาฬ และมุกดาหารค่ะ บริเวณภาคกลางจะมีฝนได้เพียงเล็กน้อยในช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำ ด้านหน้าเทือกเขาจะมีฝน อำเภอแม่เปิล แม่วงชุมตาบง จังหวัดนครสวรรค์ ส่วนอุทัยธานี อำเภอลานสักห้วยคดบ้านไร่ จังหวัดชัยนาท อำเภอหันคาวัดสิงห์หนองมะโมง จังหวัดกาญจนบุรีมีฝนตั้งแต่ช่วงบ่าย อำเภอสังขบุรีทองผาภูมิไซโยกศรีสวัสดิ์ ห้วยกระเจ้า หนองปลือ อำเภอเมืองกาญจนบุรี พนมทวน ท่าม่วง ท่ามะกา ด่านมะขามเตี้ย จังหวัดนครปฐม กำแพงแสนบางเลน อำเภอเมืองดอนตูม จังหวัดราชบุรีฝนตกหนักที่จอมบึง สวนผึ้ง บ้านคา ปากท่อ บ้านโป่ง กรุงเทพมหานคร นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม สมุทรปราการ นนทบุรี ปทุมธานี พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี ฝนจะตกหนัก ช่วงประมาณ สิบแปดนาฬิกาค่ะ พี่น้องภาคกลาง จะมีฝนเพิ่มขึ้น สิบแปดนาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ฝั่งตะวันตกเคลื่อนตัวไปยังฝั่งตะวันออก นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี ลพบุรี อ่างทอง สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี พระนครศรีอยุธยา สระบุรี เตรียมรับมือกันด้วยค่ะ พื้นที่สีแดงจะอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ ไผ่สาลี ตากฟ้า ตาคลี และลพบุรี บ้านหมี่ โคกเจริญ โคกสำโรง ลำนาราย ลำสนธิ ท่าหลวง ฝนจะตกหนักในจังหวัดลพบุรีค่ำคืนวันนี้วันที่ สิบหก กันยายนค่ะ ภาคตะวันออกช่วง ห้านาฬิกาจะมีฝนเล็กน้อยที่ปราจีนบุรีนครนายก ส่วนใกล้กับแนวชายฝั่งชลบุรีได้แก่พัทยาสัตหีบ ระยองตั้งแต่บ้านฉาง นิคมพัฒนาบ้านค่าย อำเภอเมืองระยอง อำเภอแกลง วังจันทร์ เขาชะเมา ส่วนปลวกแดงมีฝนน้อย ช่วงเช้ามีฝนที่จันทบุรีโป่งน้ำร้อน เขาคิชกูฏ อำเภอขลุง จังหวัดตราด เขาสมิง อำเภอเมืองตราด แหลมงอบ คลองใหญ่ เกาะช้าง เกาะกูด มีฝนเล็กน้อยในช่วงเช้าค่ะ เข้าสู่ช่วงบ่ายภาคตะวันออกจะมีฝนตกหนักบางแห่ง ช่วงประมาณ สิบห้านาฬิกา บริเวณจังหวัดสระแก้ว จะมีฝนที่ตาพระยา อำเภอเมืองสระแก้ว คลองหาด เขาฉกรรจ์ วังน้ำเย็น จังหวัดฉะเชิงเทรา พนมสารคาม อำเภอเมือง แปลงยาว สนามชัยเขต จังหวัดชลบุรี พนัสนิคม บ้านบึง เกาะจันทร์ บ่อทอง จังหวัดระยอง วังจันทร์ เขาชะเมา จังหวัดจันทบุรี โป่งน้ำร้อน สอยดาว แก่งหางแมว จังหวัดตราด อำเภอบ่อไร่ จังหวัดสระแก้วมีฝนเล็กน้อยกระจายตัวที่อำเภอเมืองและวัฒนานคร ปราจีนบุรีนครนายก ช่วงประมาณ สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกามีฝนตกระยะเวลาสั้นๆค่ะ บริเวณภาคใต้ช่วงเช้าปริมาณฝนค่อนข้างน้อยเข้าสู่ช่วงบ่าย สิบสี่นาฬิกาจะมีฝนตกหนักในจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ครบทุกอำเภอ ฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนจะเคลื่อนตัวปกคลุมบริเวณจังหวัดชุมพรได้แก่ปะทิวท่าแซะอำเภอเมืองชุมพรประมาณ สิบเก้านาฬิกาจนถึง ยี่สิบนาฬิกาภาคใต้ตอนบนฝนจะตกค่อนข้างมากส่วนภาคใต้ตอนล่างโอกาสเกิดฝนในวันที่ สิบหก ค่อนข้างน้อยมีฝนโปรยเกิดขึ้นในช่วงเย็นจนถึงค่ำจังหวัดนราธิวาสและยะลาค่ะ ช่วงดึกๆจะมีฝนตกด้านหน้าเทือกเขาที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดไปปะทะด้านหน้าเทือกเขาค่ะวันที่ สิบเจ็ด ฝนจะตกหนักถึงหนักมากที่ภาคกลางใกล้กับแนวชายฝั่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคเหนือตอนล่างฝนจะตกในช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำหย่อมความกดอากาศต่ำในทะเลจีนใต้จะเป็นแนวร่องมรสุมพาดผ่านประเทศไทยวันที่ สิบเจ็ด เป็นต้นไปฝนจะตกหนักต่อเนื่องช่วงบ่ายจนถึงค่ำเกือบทุกวันจนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนจับตาพายุในวันที่ ยี่สิบเอ็ด จะเคลื่อนมาเรียบชายฝั่งประเทศจีนและเคลื่อนลงสู่อ่าวตังเกียทำให้ประเทศไทยมีร่องมรสุมกำลังแรงขึ้นช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ไปจนถึง ยี่สิบสาม กันยายนฝนอาจตกหนักมากภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจะได้รับอิทธิพลจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่เคลื่อนจากอ่าวตังเกียเข้าปกคลุมฝนจะตกแช่ตกนานช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ไปจนถึง ยี่สิบสี่ กันยายนตกข้ามวันข้ามคืนพายุลูกใหญ่จะเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กันยายนลูกที่สองถัดจากลูกแรกหลังจากนั้นจะทวีกำลังแรงพายุลูกนี้หากเคลื่อนตัวมาที่ทะเลจีนใต้อาจมีกำลังแรงถึงพายุไต้ฝุ่นประเทศไทยฝนตกแช่ตกนานจากพายุที่อยู่ในทะเลจีนใต้นี้มากกว่าช่วงที่พายุเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยค่ะฝนตกหลายวันติดต่อกันจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากพื้นที่เสี่ยงภัยภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนภาคกลางด้านหน้าเทือกเขารับมือกันด้วยค่ะเตรียมเก็บข้าวของไว้ในที่ปลอดภัยและเตรียมติดตามประกาศเตือนช่วงปลายเดือนกันยายนจากกรมอุตุนิยมวิทยาอีกครั้งค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าววันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ